สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า มายายพามากินกาแฟจ้ะ นี่นะคะ กาแฟที่ยายกินประจำค่ะ คือกาแฟดำจ้ะ ของบริษัทอะไรเนาะ ของยี่ห้ออะไรเนาะ กาโน่หรืออะไรนี่แหละจ้ะ ยายก็ จำได้แด่บ่ได้แด่เนาะค่ะเนาะ ตามภาษา อันนี้ก็คือมารีวิวให้มึง ไม่มีน้ำตาลนะคะ เป็นกาแฟดำค่ะ เป็นกาแฟดำนะคะยายติ๋วจะกินร้อนนะคะ ถ้ากาแฟดำ ไอ้กาแฟของน้องสุรีนี่ยายติ๋วจะกิน นี่เห็นไหมคะ นี่ ยายติ๋วจะชงอย่างนี้เลย จ้ะ ไม่ใส่อะไรเพิ่มเติม น้ำผึ้งก็ไม่ใส่อะไรก็ไม่ใส่ค่ะ กินหวานบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ดังกะบ่มีเที่ยวแมบลงแมบลงจ้ะ นี่ ละลายง่าย แล้วก็ขนม เค้กหนึ่งอันจ้ะ บ้านเฮาเอิ้นขนมไข่จ้ะ ยายบ่ได้ใส่จานเด้อเอาลูกทุ่งลูกทุ่งเลยเด้อยายบ่ได้ใส่จานเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะหน้าลูกเกดนะคะ อร่อยมากเลย เป็นขนมปังสดนะคะ นี่ เฮากับสลัดกับมันตัว <laughs> บ่ได้ ก็มีกระดาษอีกชั้นหนึ่งค่ะ เป็นถ้วยอีกชั้นหนึ่ง นี่ มาค่ะมา มากินกาแฟน้ำยายเด้อ ก่อนอื่นยายกะขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ก็ขอบคุณคนที่เข้ามาสนับสนุนในช่องชุมชนเด้อค่ะเด้อ ไปเมืองคลิปน้ำก็ได้เด้อจ้า ดูคลิปดูอะไรให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ มาชุมชนคือให้กำลังใจเด้อจ้ะ ฮ้อน ขมนะคะ ขมอย่างเดียว อาศัยหวานขนมเอาจ้ะ กาแฟดำ นี่แหละที่ยายติ๋วกินตอนไล่กับอันนี้ละ ยี่ห้อนี่ละจ้ะ นี่ ยี่ห้อนี่ละ กิน ลูกสาวเป็นสมาชิกจ้ะ นางก็ขายพร้อม ยายติ๋วกินแล้วก็น้ำตาลยายลดจ้ะ นี่ ของน้องสุรีไว้รอบบ่าย ไว้เฮ็ดกาแฟเย็นกินจ้ะหอมแซ่บของน้องสุรีก็ได้ แต่ว่าก็บ่ได้กินประจำคืออันนี้จ้ะ เพราะว่าอยากกินกาแฟเย็นมื้อใดอยากก็ค่อย แต่ก่อนอยากก็กินของเซเว่นเนาะ เซเว่นก็ลูกก็ซื้อมาให้แก้วหนึ่ง27 บาทยายติ๋วก็มากินได้3-4เทื่อจ้ะ นี่ก็หวานแล้วจ้ะ ไปอยากให้ยายติ๋วไปเมืองไปแง่งไปนั่นก็มาดันใต้คลิปเด้อค่ะ มาเมืองใต้คลิปแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ยายติ๋วไปทุกคอมเมนต์ไปหาเพื่อนตรงใต้คลิปนะคะ ตรงคอมเมนต์จ้ะ
แท็กซี่11หมดลูกเขายังไม่มาส่งเหลือโค้กลูกโค้ก11เห็นไหมอยู่ข้างล่างอ่ะ
แซ่บจ้ะแต่กาแฟนี่ยังร้อนอยู่
ฝาสีแดงอ่ะลูก
ขนมสิเบิดละ
เห็นไหมขวดละ10 บาทอยู่นี่ลูกโค้กขวดละ10 บาทเดี๋ยวปัดลงไม่ใส่บอกโอเคไปเลย
จ้ะยายติ๋วมักไปมักม่วนมักไปไลฟ์สดหมู่มักม่วนไว้ทั้งใจแรกใจเฝ้าจนโล่งจ้าแต่ว่าบ้านจริงกันอยู่โดนบ่ได้เด้อจ้ะเด้ออยู่ได้แค่อย่าสูงสุดครึ่งชั่วโมงจ้ะที่เฝ้าอยู่ยายติ๋วก็จะต้องเอาบ้านรองไปท่านคนไหนใจแรกใจนะคนไหนมากำลังใจซื่อๆกับยายก็ไปให้กำลังใจให้กันจ้ะ5 นาที10 นาทีก็ออกจ้ะโอ้ยยายติ๋วก็จะกินเบิดแล้วมันร้อนเนาะค่ะเนาะขนมเบิดแล้วยายติ๋วก็ขอจบคลิปจ้ะขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่มากินกาแฟดำกับยายติ๋วจ้ากับขนมเค้กก้อนหนึ่งเนาะค่ะเนาะจ้าเลิฟๆทุกคนจ้ามีหยังก็อยากมาสู่พี่สู่น้องกินจ้าคิดฮอดคิดถึงทุกคนเด้อค่ะเด้อ